จะใช้เป็นเครื่องมือซะหน่อย เดี๋ยวนะเครื่องมือหายไปแล้ว ไอหมูนี่ตอนมันตอนมันไม่เหล็กมันวิ่งโคตรไวเลย ผมนี่วิ่งหนีไม่ทันเลยมานี่ไม่รู้มันเกิดได้ไงมันสปอนแถวนี้แหละ แต่ที่รู้ก็คือผมมาเล่นโกโกวา ที่รู้ก็คือ จะเอาชีวิตรอดยังไงวะเนี่ยข้างหน้าไฟยิ่งกว่า อะไรอีก อย่างน้อยมันไม่ใช่ไฟแดงนะ <coughs> โอ้ย ไม่สบายนี่นะครับทุกคน ไปไปไป ไป โอ้โห ไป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 เออ ชิบ เออนี่ผมตายเพราะอันนี้แหละ อืม มองซ้าย มองขวา หน้าหลังไม่คิดไม่มีอะไร อ่าอย่างน้อยมันไม่มีอะไรนะ โอเคเอ้ยเจอแล้ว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 เออ ไม่มี อ๋ออย่างนั้นก็มี <coughs> โอ้ยผมไม่สบายอ่ะรู้สึกเหมือนไม่สบายแต่ใช่ไม่สบายนิดหน่อย มันไม่รู้จะเรียกว่าอะไรนะครับพอดีผมไอแต่ผมไม่รู้ตัวเอง ผมไอแต่ผมไม่ได้ไข้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมเป็นอะไรผมโดนปรสิตเข้าสิงเหรอ เออ นะ ผมผมต้องกินยาต้านพิษนั่นแหละ เออ ผมต้องโยนทิ้งวะ มาแล้วมาขุด เอ่อทองขี้ไปติ๋วนี่แล้วกันนะถึงแม้มันจะมีถึงแม้มันจะมีค่าสำหรับพิษลิง แต่ถ้าเอาจริงๆไปสู้ตรงๆผมก็แพ้ไอเนี่ย อันนี้ เอออ่ะ โอ้ยอ่ะเออได้สี่ เออได้มาแค่นิดเดียวเองอ่ะ มันไม่ได้เยอะเลยอ่ะ เนี่ยได้สองก้อนเองอ่ะ สองก้อนอ่ะทั้งหมดนี่ผมให้สองโลอ่ะ เออโอ้ยเหล็กๆอืม นรกนี่มันก็รวยจริงๆแฮะ อืมรวยรวยรวยเลย ในขนาดตรงนี้ยังมีไฟเกิดได้โห อะไรจะได้ขนาดนั้นโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ no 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 โอ้ ซิกแซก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  โอ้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  โอ้โหมานี่ไอ้งูเอ๋ย เออ อ่าหายใจพุทโธนะฮะ เออ อืม เนี่ยกันไว้กันไว้เออ เออทำไมทำไมกันทำไม ทำไมผมต้องเป็นคนคนดูคนแรกเลยนะพี่ลินเอ๊ะ มัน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 ต้องแต่เล่นผมผมทำไมผิดวะ เอาใหม่เอาใหม่ นี่แรกขุดได้สองอันเอง ไม่คุ้มอ่ะ ไม่คุ้มกับหนึ่งชีวิตเลย ทองสองก้อน คุ้มไหมเนี่ย คาบดาบยังได้นะ แต่ดาบโคตรกาก เอ้ย คุ้มไหมนะ ค่าเงินกับค่าเดินไปเนี่ย หืม แถมเดินทีเจ็บด้วยนะ เจ็บมาก เติมความมากเลยนะครับ มากยาวๆเลย อืม พวกนี้มันเกิดได้ไงวะ ขนาดในล็อกมันยังมีหมูอยู่เหรอ เฮ้ย คนในล็อกก็กินหมู งัวด้วยเหรอเนี่ย เขาเลี้ยงเนี่ย มันจะกลายเป็นสัตว์ สัตว์สปีชีส์ไปเนี่ย เอเลี่ยนสปีชีส์ไปเนี่ยฮะ ไม่ควรอยู่ที่นี่ มันจะกลายเป็นเอเลี่ยนสปีชีส์หรือเปล่าทุกคน เออ เราต้องจับมันกินทุกตัวแหละ เพราะมันสูญพันธุ์เดี๋ยวนี้ ไม่งั้นที่นี่จะบอกเลยว่า วุ่นวายแน่ โอ้ยเจ็บ พวกเลยนี่พวกอิน อีโอเคได้แค้น แค้น ผมแค้น โอ้ย เออ เอาเนี้ยไปเลย เออ โอ้ยเจ็บ เจ็บ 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 โอ้ โอ้โอ้ เอ้ยไม่ควรเกิดตัวนี้ด้วยซ้ำนะ ไอ้ตัวเนี้ย อืม เชิงเชิง ไปไหนแล้วอ่ะ โอเค อย่างน้อยมันก็ไม่ อย่างน้อยมันอยู่ข้างล่างนะ ใช่ มันอยู่ที่ไหน มันอยู่ข้างล่างตีนนี่แหละ เอ่อ ready go สตีนขาหมุน โอ้ย ผมโดน ผมโดน ผมโดน